สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ motorshow นะครับแต่เราจะไปดูกันว่าบรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป
พอเราเลี้ยวเข้ามานะครับ รถก็จะติดมากๆ ก็แนะนำให้เราจอดตรงตม.นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปข้างในเนี่ยก็จะติดมากๆ อย่างที่เราเห็นครับ ทุกคนก็จะมาจอดกันที่นี่ แล้วก็เดินข้ามสะพานลอยไป จะง่ายกว่าครับ พอเราเข้ามาถึงแล้วนะครับ motorshow จะอยู่ที่โดม 3 นะครับ พอเราเดินเข้ามาก็ จะต้องซื้อตั๋วก่อน ราคาอยู่ที่ประมาณ 100 นะครับ พอเราซื้อตั๋วเสร็จเราก็สแกนเข้างานได้เลยนะครับ ส่วนเวลาตอนเราจะออกหรือทำธุระ เราก็สามารถสแตมป์ที่ข้อมือก่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันครับ ในส่วนของบูธแรกก็ น่าจะเป็นบูธของรถจี๊ปนะครับ ซึ่งก็สวยมากๆ เดี๋ยวเราไป ชมกันครับ ต่อมาก็จะเป็นของบูธโรลส์รอยซ์ครับผม ก็จะ ดูหรูไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะให้ท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับรอบๆว่าเป็นยังไงกันบ้าง เราไปชมกันครับผม และแล้วก็มาถึงรุ่นที่เราอยากเห็นมากที่สุดนั่นก็คือ Civic Type R ตัว 2023 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ K24 330 แรงม้า สงวนราคาอยู่ที่ 3.9 ล้านนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะจองเพียง 20 คันนะครับ น่าจะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะพาไปดู ตัว Subaru Impreza เครื่อง 22B นะครับ บางที่ก็บอกว่า 79 ล้าน บางที่ก็บอก 55 ล้าน แต่ เห็นเขาบอกกันว่าน่าจะอยู่ที่ 55 ล้านบาทนะครับผม เป็นตัวที่สวยมากๆครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆงานกันครับว่า มีอะไรบ้าง น่าจะมี อีกที่หนึ่งก็คือน่าจะเป็นโซนมอเตอร์ไซค์อีกนะครับผม เราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวเรือยอชต์นะครับ เรือก็มีครับ สวยมากๆเลย เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะเดินดูไปนะครับผม และก็สุดท้ายแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูโปรเจกต์ของตัว ECU Shop นะครับ ก็จะเป็นตัว 3 ดอ ไฟฟ้านะครับ เป็น EV ก็เท่อีกแบบนะครับผม สวยมากๆเดี๋ยวเราไปชมกัน แล้วเราก็มานั่งกินกาแฟอยู่ที่แคมปิ้งนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย